หลาย ๆ ครั้งบางคนอาจจะคิดว่าธุรกิจที่ทำเพื่อสิ่งแวดล้อมหรือสังคมเนี่ยอาจจะไม่สามารถทำเงินได้
แต่ถ้าหากว่าเราสามารถหากลุ่มลูกค้าของเราให้เจอ และสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าเราได้เนี่ย เราก็สามารถสร้างธุรกิจที่ทำเงินได้เช่นกันค่ะ ชื่อโมนะคะ เป็น co-founder ของ Happy Grocers ค่ะ
มุก Co-founder Happy Grocer ค่ะ
ก็ Happy Grocer นะคะ เราเป็นแพลตฟอร์มที่เชื่อมเกษตรกรไทยทั่วประเทศไทยเลยค่ะ เข้ากับลูกค้าที่ส่วนใหญ่อยู่ในเมืองจะเป็นกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็จริงๆแล้วเราก็มีส่งตามต่างจังหวัดด้วยค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะ เริ่มจากช่วงโควิดค่ะปี 2020 เป็นช่วงที่เราเพิ่งเริ่มล็อกดาวน์ซึ่งโมกับมุกเนี่ยช่วงที่เรียนที่ธรรมศาสตร์เราได้มีโอกาสทำ internship ทำ research ต่างๆกับเกษตรกรก็เลยทำให้เริ่มรู้ว่าเกษตรกรที่เรารู้จักเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการปล่อยของ เพราะว่ามีการล็อกดาวน์ในตลาดต่างๆ แล้วก็ในขณะเดียวกันเพื่อนๆ ที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยก็มีความต้องการสินค้า อินทรีย์ผักผลไม้สดที่ไม่ใช้พลาสติก packaging ด้วยค่ะเลยรู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่เหมาะที่เราจะเชื่อมสองกลุ่มนี้เข้าหากันนะคะ เราก็เลยทดลองก่อนว่ามีตลาดตรงนี้จริงๆไหมโดยการสร้างโพสต์ Facebook หนึ่งขึ้นมา เราจำได้เลยว่าเราเขียนว่าถ้าใครต้องการ grocery delivery ให้ทัก DM มาเลยให้ทักหา Facebook เรามาแล้วเราจะส่งภายใน 2-3 วันนะคะ
ก็เราได้ออเดอร์ตั้งแต่วันแรกเลยอะค่ะ แล้วเป็นการได้ออเดอร์ที่ยังไม่ได้วางในเรื่องของการวางแผนระบบ เลยทำให้ว่าเราเลยเอาเวลามานั่งคิดก่อนว่าโอเค ผักมาแล้วจะมีการจัดการยังไง ส่งให้ลูกค้ายังไง ในการ feedback ให้ข้อมูลลูกค้ายังไง แล้วทำยังไงให้สินค้ายังสดอยู่ อันนั้นก็เริ่มจากตรงนั้น ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าการเริ่มต้นของตัว Happy Grocer เนี่ยทางของครอบครัวของมุกเนี่ยไม่ได้เห็นคุณค่าตรงนี้ตอนแรกสักเท่าไหร่ เพราะยังมีความเชื่อที่ว่าสินค้าการเกษตรไทยเนี่ยไม่ได้ทำให้เราได้สามารถเติบโตหรือรวยขึ้นได้ เพราะว่าอย่างของบ้านมุกพื้นเพเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเกษตรกรรม ในขณะที่ทุกคนพยายามจะหนีความยากจน แล้วพอมุกกับโมอยากกลับเข้าไปเลยมีความกังวลเกิดขึ้นมา มันเลยทำให้ว่าช่วงแรก ๆของเราเขาสนับสนุนที่ว่าให้พื้นที่ให้โอกาสให้เวลา แล้วก็ให้รถของเรามา1คัน แต่ยังมีข้อสงสัยที่พ่อแม่ก็จะมองว่า ขายได้จริงๆหรอ สินค้าเกษตรเนี่ย มันเป็นรักโลกได้จริงๆหรอ มีคนใส่ใจหรือสนใจเรื่องนี้ด้วยจริงๆหรือเปล่า พอเราเริ่มทำเริ่มมีลูกค้าเข้ามาสนใจ คุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มมองแล้วว่าโอเคทำไมเขาถึงสนใจ เราก็เลยเริ่มมีในเรื่องของการอธิบายให้กับเขาฟัง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการขอความช่วยเหลือความรู้ที่เขามีในเรื่องของการเกษตรตั้งแต่แรก มีวิธีการปลูกยังไง การดูแลยังไง การจัดการฟาร์มยังไง ยกเรื่องตรงนี้มาเอามาบอกต่อให้กับลูกค้าที่จริงแล้วเป็นจุดที่ลูกค้าสนใจมากๆเพราะเขาอยากรู้ว่าใครเป็นคนปลูกวิธีการปลูกมันปลูกยังไงในเรื่องของผักผลไม้มันเลยกลายเป็นว่าตัวเกษตรกรเองรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ากับสิ่งที่ตัวเองทำแม้แต่คุณพ่อคุณแม่ก็รู้สึกว่าความรู้ที่เขามีตั้งแต่สมัยก่อนเด็กๆเนี่ยเริ่มมีคุณค่าเลยเริ่มมีความช่วยเหลือหลังจากนั้น ตอนนั้นเราทำ Happy Grocer ได้ประมาณ 3 เดือน แล้วก็ได้มีโอกาสในการที่เข้าไปร่วมแข่งขันของ Startup Thailand League ก็น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของ ส่วนตัวของมุก แล้วก็ธุรกิจด้วย เพราะว่าพอเราได้เข้าร่วมของโครงการเนี่ยเราก็ต้องมีการทำ Presentation มีการเล่าให้คนอื่นฟัง มันเลยทำให้ว่ามันเริ่มชัดขึ้น เราเริ่มเห็นแกปต่างๆ หรือจุดบกพร่องต่างๆ ที่เราสามารถเสริมและพัฒนามันได้ จากการที่เราเข้าร่วมโครงการครั้งนั้น แล้วก็ต้องยอมรับเลยว่า ตกใจแล้วไม่คิดว่าไอเดียหรือสิ่งที่เราทำจะทำให้เราชนะเลิศอันดับหนึ่งได้
เลยทำให้เราเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นทั้งในคนไทยในต่างชาติด้วย ทุกคนจะเริ่มสงสัยว่า เอ๊ะ ร้านผักเนี้ยมีอะไรพิเศษทำไมเขาถึงชนะสตาร์ทอัพเลยทำให้คนมองลึก ไปอีกว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่แค่การขายผักธรรมดาแน่ๆเลยทำให้การสื่อสารต่างๆเวลาออกไปเนี่ยเราสามารถพูดได้อย่างเต็มที่เรื่องของการสร้าง Impact หรือว่าการสร้างผลกระทบอะไรต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของทั้งสังคมสิ่งแวดล้อมอะค่ะ พอเราได้เริ่มทำ Happy Grocer เนี่ยปัญหาที่เราเจอจริงๆ มันจะมี 3 area หลักๆเนาะอันแรกก็คือเรื่องของโครงสร้างราคาที่เรามารู้ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยราคาที่เราเห็นตามตลาดตามห้างอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้แปลว่าเกษตรกรจะได้ราคาที่แฟร์หรือว่าราคาที่เป็นธรรมหน้าสวน เรื่องที่ 2 จะเป็นเรื่องของการที่เกษตรกรเนี่ยต่อให้อยากจะเปลี่ยนเป็นอินทรีย์อยากเปลี่ยนเป็นวิถีที่มีความยั่งยืนมากขึ้น อาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะว่าไม่สามารถเข้าถึงตลาดได้ แล้วในส่วนสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการทราบถึงที่มาที่ไปของสินค้า ลูกค้าแทบไม่รู้เลยว่าสินค้าที่เรากำลังบริโภคอยู่เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง มีผลต่อสิ่งแวดล้อมยังไง มีผลต่อเกษตรกรต่อชุมชนยังไง ก็เลยทำให้เราเห็นว่าเนี่ยเป็นโอกาสที่ทาง Happy Grocer น่าจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ค่ะ
เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเราเริ่มมีการให้ข้อมูลตรงนี้กับลูกค้าด้วยทำให้ว่า Happy Grocer ไม่ได้เน้นขายว่ากินสินค้าออร์แกนิกแล้วจะสุขภาพดี แต่เราพูดในเรื่องของข้อมูลว่าสิ่งที่คุณบริโภคคืออะไรมาจากที่ไหน ดีต่อสุขภาพยังไง ดีต่อผู้ปลูกยังไง แล้วมันดีต่อสิ่งแวดล้อมยังไงทำให้เขาได้เข้าใจองค์รวมมากขึ้นค่ะ
บริการของ Happy Grocer ตอนนี้นะคะ ก็จะมีตัวของ Home Delivery ก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถสั่งสินค้าผักผลไม้อินทรีย์ผลไม้ปลอดภัยเนี่ยมาส่งได้ตามบ้านเลยค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องของการส่งวัตถุดิบให้กับร้านอาหารค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องของ Food Truck ที่เราจะไม่ได้ขายอาหาร แต่ว่าจะเป็นขายผักผลไม้ค่ะ
Truck เกิดมาได้ยังไง มันมาจากที่ว่าเราถามแล้วเราคุยกับลูกค้า เพราะว่าลูกค้าบอกว่าโอเค ตอนช่วงของโควิดรู้สึกว่าอยากออกมาเจอเพื่อนบ้าน แต่รู้สึกกลัวที่จะยังไปที่ตลาดอยู่ แล้วเขาเป็นคนเสนอเองว่าถ้ามีรถหรือมีสินค้ามาให้เขาได้สามารถเลือกได้ถึงหน้าบ้านเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีงั้นเราลองเริ่มทำของตัว truck ไหม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของการศึกษาก็จะมีทั้งการพาลูกค้าหรือว่าโรงเรียนต่างๆค่ะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างความยั่งยืนทางด้านอาหารที่สวนที่เราเป็น partner ด้วยค่ะ
ค่ะ
ก้าวต่อไปของ Happy Grocer นะคะ คือเปิดพื้นที่ให้เกษตรกรที่อาจจะยังไม่ได้เป็นเกษตรอินทรีย์วันนี้เข้าร่วมในการสร้าง movement นี้ด้วย คือเรื่องของการที่จะทำให้เกษตรกรลดใช้เคมีลง ซึ่งเรารู้สึกว่าการที่เราสร้างตลาดสำหรับสินค้าที่กำลังเปลี่ยนผ่านเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ราคาจับต้องได้เข้าถึงได้สำหรับลูกค้าในกลุ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
เลยทำให้ว่าสิ่งที่เราอยากสร้างความเปลี่ยนแปลงที่อยากให้เกษตรกรจากคนที่ทำเคมีมาทำอินทรีย์เนี่ยเหตุผลอย่างแรกคือเขาต้องได้ผลประโยชน์ตรงนั้นคือในเรื่องของรายได้ที่เพิ่มขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าลดต้นทุนในเรื่องของการผลิตได้ด้วยแล้วนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยเกษตรกรรมไทยเนี่ยมีศักยภาพที่สูงมากที่เรารู้สึกว่าเราสามารถมองได้นอกจากในเรื่องของการค้าขายที่เป็นในเรื่องของผลสดก็สามารถมาศึกษาในเรื่องของการแปรรูปหรือเพิ่มมูลค่าของสินค้าเกษตรไทยเพิ่มขึ้นได้ด้วยค่ะและอีกเป้าหมายหนึ่งในเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนค่ะก็คือเราอยากจะสนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ยสามารถใช้ทรัพยากรที่เกิดขึ้นจากของฟาร์มนำกลับมาใช้ใหม่ได้เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกรเองด้วยค่ะ
สำหรับโมนะคะโมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังสงสัยว่าควรมาทำสตาร์ทอัพไหมโมรู้สึกว่าจุดหนึ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ยังไม่สามารถตัดสินใจได้เนี่ยคือยังไม่มั่นใจว่าธุรกิจเนี้ยจะประสบความสำเร็จไหมโมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้เนี่ยคือการทำ prototype ขึ้นมาลองทำการทดสอบตลาดให้ลูกค้าจริงเนี่ยลองสินค้าลองบริการเราเลยแล้วลองดู feedback ว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าจะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นหรือว่าเห็นแนวทางมากขึ้นว่าไอเดียเนี้ยมันจะสามารถเกิดขึ้นได้จริงไหมค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งนะคะหลายๆคนอาจจะมองว่าการเริ่มของธุรกิจเนี่ยเราจะต้องมีพร้อมทุกอย่างในเรื่องของทรัพยากรเงินทรัพยากรมนุษย์แต่อาจจะให้มองก่อนว่าณปัจจุบันเรามีทรัพยากรอะไรบ้างที่เราสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆอย่างถ้าเกิดว่าในเรื่องของการทดสอบตลาดลองดูก่อนว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยอาจจะอยู่ในกลุ่ม target ของเราได้ไหมลองให้เขาลองชิมก่อนลองซื้อลองใช้บริการและลองฟัง feedback จากเขาเริ่มจากตรงนั้นก่อนแล้วก็ใครที่เราสามารถขอคำปรึกษาได้อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เราได้เริ่มต้นเพราะอย่างของตัว Happy Grocer เองเนี่ยเราไม่ได้มีเงินลงทุนตั้งแต่แรกและเราก็เริ่มมาจากแค่ Facebook Post เดียวค่ะหลายๆครั้งบางคนอาจจะคิดว่าธุรกิจที่ทำเพื่อสิ่งแวดล้อมหรือสังคมเนี่ยอาจจะไม่สามารถทำเงินได้
แต่ถ้าหากว่าเราสามารถหากลุ่มลูกค้าของเราให้เจอและสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าเราได้เนี่ยเราก็สามารถสร้างธุรกิจที่ทำเงินได้เช่นกันค่ะ